การแก้ปัญหายาเสพติดยังคงมีอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับเรื่องของการค้ายาเสพติดก็มีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้าค่ะกองกำลังผาเมืองได้ปะทะกับกลุ่มค้ายาเสพติดยึดยาบ้าได้กว่า สี่แสน เม็ดค่ะ กองร้อยทหารม้าที่สองหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ห้าจำนวนสิบนายออกลาดตระเวนตามแนวชายแดนบริเวณช่องทางหนองกะกลางตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ในขณะทำการลาดตระเวนบริเวณบ้านอรุโนไทยตำบลเมืองนะตรวจพบกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดประมาณ สิบถึงสิบห้า คนค่ะพร้อมอาวุธไม่ทราบชนิดเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอทำการตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่และเกิดการปะทะกันประมาณสิบนาทีผลการปะทะฝ่ายของเรานั้นปลอดภัยดีนะคะแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นเสียชีวิตหนึ่งรายจากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบตรวจพบยาบ้าจำนวน สี่แสนสามหมื่น เม็ดหมื่นเม็ดนะคะฝิ่นดิบค่ะอีกแปดกิโลกรัมปืนยาวเล็กแบบ เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งกระบอกค่ะ
พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้เปิดเผยนะครับว่ากองกำลังผาเมืองจัดกำลังตรึงพื้นที่ตามแนวชายแดนสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรวมถึงขบวนการค้ายาเสพติดพร้อมการควบคุมเส้นทางการเคลื่อนย้ายยาเสพติดและแรงงานต่างด้าวจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในโดยร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนฝ่ายปกครองตั้งด่านตรวจจุดตรวจ สี่สิบ จุดบูรณาการทำงานร่วมกันครับ